Laferlyclinic นะคะ แล้วก็คุณหมอนนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห คุณหมอนนท์ได้ข่าวว่าวันนี้มาคลินิกตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ครับ
คุณหมอนนท์วันนี้มีเคสอะไรคะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือเป็นในเคสในส่วนของการดูดเหมาขานะครับแล้วก็การทำกระชับในส่วนของการทำเจพลาสมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
คุณหมอก็คือดูดเหมาขาด้วยแล้วมีส่วนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
มีส่วนไหนบ้าง wrap up ให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ครับก็คืออันนี้เป็นในส่วนของเหมาขานะครับแล้วก็ในส่วนของแขน1จุด
ค่ะ อ๋อ
นะครับใช่
แต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสในส่วนของขาเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคนไข้จะได้เห็นความแตกต่างที่แบบชัดเจน ถ้าเป็นแขนพร้อมขาอาจจะดูโป๊ไปนิดนึง
อ่ะ อ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วก็คือขอรูปเปรียบ
ใช่ครับ
โอเค
เทียบเลยดีกว่านะคะว่าผลลัพธ์หลังจากดูดไขมันแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นยังไงบ้างนะคะคุณหมอเดี๋ยวรบกวนช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ครับก็สำหรับเคสนี้นะครับก็คือจากที่ดูน้ำหนักของ ที่น้ำหนักของคนไข้นะครับก็คือน้ำหนักค่อนข้างน้อยนะครับประมาณก็คือ48นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเล็กเลยนะครับโครงร่างเล็กนะครับแต่มีไขมันสะสมที่ขาค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะตัวเล็กก็ตามนะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วคือมาดูไขมันสะสมนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับดูจากรูปก่อนทำนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ
อืมค่ะคุณหมอก
ครับ
็คือเป็นไขมันเนี่ยสะสมบริเวณต้นขาใช่ไหมคะคุณหมออ๋อคนนี้คราวนี้คุณหมอก็เลยแบบดูดเหมาให้ไปทั้งขาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างนี้ไขมันออกมาเยอะไหมคะ
ไขมันออกมาทั้งหมดนะครับก็คือประมาณ 4,100 ซีซีนะครับใช่สองข้าง
โอ้โหจัดว่าเยอะเลยไหมคะ
4,000นี่ถือว่ามันเรียกว่าเยอะ
ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนที่มีรูปร่างเล็กนะครับแล้วก็
อืม
โครงร่างเล็กนะครับใช่
ค่ะคุณหมออืมแล้วที่เห็นเป็นเส้นๆบริเวณต้นขานี่คุณหมอทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็คือการทำเส้นๆเพิ่มเติมนี้คือเป็นในส่วนของแนวในการทำ เจพลาสมานะครับคือเป็นการทำกระชับนะครับเพื่อทำให้
ค่ะ อืม
นอกจากการดูดไขมันแล้วทำให้ขาสัดส่วนเล็กลงแล้วนะครับการทำให้การทำกระชับเจพลาสมานะครับก็จะทำให้ผิวหนังเราไม่ย้วยเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะก็คือตัวคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าในบรรดาเครื่องกระชับหลังดูดไขมันทันทีเนี่ยคุณหมอเชียร์ตัวไหน
ใช่ ครับก็ถ้าให้เลือกเลยดีที่สุดนะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์ดีที่สุดเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการทำเจพลาสมาครับเพราะนอกจากทำให้ผิวหนังไม่ย้วยแล้วนะครับก็คือทำให้ระยะเวลาพักฟื้นเร็วด้วยนะครับคือไม่ต้องพักฟื้นนานนะครับและอย่างก็คือทำให้ก็คือผลลัพธ์ที่เราดูดไขมันไปถาวร
ค่ะ อืม
100% นะครับ
ค่ะ อืม
และที่เห็นอยู่เนี้ยค่ะคือผิวหนังจะ firm แบบนี้หรือว่าหลังจากนี้มันจะ firm ขึ้นกว่านี้อีกไหมคะ
ครับก็คือหลังจากนี้ก็คือจะเห็นเริ่มเห็นชัดมากขึ้นประมาณที่เดือนหนึ่งนะครับเรารู้สึกแล้วว่าผิวเราขาเราเล็กลงนะครับแล้วก็ผิวต่างๆคือไม่ย้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอก็คือได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยทดแทนการใส่ชุดกระชับหรือว่านวด RF ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ ในถ้าเราทำ J Plasma นะครับเราก็การนวด RF นะครับหรือว่าการใส่ชุดกระชับก็คือจะลดลงได้นะครับแต่แนะนำก็คือให้ใส่ชุดกระชับหรือว่านวด
อืม
RF เพิ่มด้วยก็จะดียิ่งกว่านะครับ
อ๋อค่ะเรียกได้ว่าเป็นการย่นระยะเวลาดีกว่านะคะคุณผู้ชมในการนวด
ใช่ครับ
RF ในการ maintain ต่างๆนะคะทุกคนและนี่ค่ะก็เป็น ผลงานการดูดไขมันเรียกได้ว่าเกือบจะเหมาทั้งตัวเลยนะคะของคุณหมอนนท์ค่ะแล้วก็มีการยกกระชับด้วยเครื่อง J Plasma นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยกกระชับที่คุณหมอนนท์เนี่ยให้เป็นโนหนึ่งในดวงใจนะคะเพราะว่าคุณหมอนนท์เองก็ผ่านเคสมาเยอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างคนไข้ที่มีการทำเครื่องยกกระชับด้วยกับคนที่ไม่ได้ทำนะคะคุณหมอเอางี้ดีกว่าคุณหมอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าใครบ้างที่เหมาะกับการทำตัวกระชับด้วย
ใช่ครับ ครับสำหรับการเคสที่เหมาะในการทำกระชับนะคือแยกเป็น2เคสนะก็คือเคสในส่วนของที่ปริมาณไขมันไม่เยอะนะครับแต่มีในส่วนของผิวหนังที่ย้วยอยู่แล้วนะครับนั่นคือเคสนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะที่จะทำในการทำ J Plasma นะครับอีกเคสหนึ่งคือเป็นกรณีที่ไขมันเยอะนะครับนั่นคือเราดูดในปริมาณที่ไม่จำกัด
ค่ะ
ซีซีอยู่แล้วนะครับก็คือดูดจนกว่าที่จะไขมันหมดนะครับแห้งสนิทนะครับเพราะนั่นคือผิวหนังก็จะอาจจะมีเรื่องของความย้วยเกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่ทำตัวกระชับในส่วนของ
ค่ะ
J Plasma นะครับ
ค่ะ
แต่อย่างนี้ค่ะคุณหมอถ้าคุณหมอบอกว่ามี2ตัวเนาะ Body Tight กับ
ครับ
J Plasma
ครับ
คนไข้เข้ามาเลยเอ้ยไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องใช้อะไร
ครับ
คนไข้ควรตัดสินใจเองหรือควรให้คุณหมอเป็นคนช่วยประเมิน
ครับส่วนใหญ่แล้วก็คือก็จะให้ส่วนใหญ่ก็คือโดยส่วนตัวคือจะประเมินเองนะครับว่าคนไข้ส่วนไหนจะใช้ในส่วนของ J Plasma หรือ Body Tight นะครับใช่
คือต้องบอกว่าดีทั้งคู่อยู่ที่ว่าคนไข้จะเลือกแบบไหนไม่ใช่ว่าเลือก
ใช่ครับ
J Plasma แล้ว Body Tight จะไม่ดี Body Tight ก็คือดี J Plasma ก็คือดีแต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรสรรพคุณหรือว่าข้อดีที่แตกต่างกันไปเนาะ
ความเหมาะสมเนาะ
ใช่
อืมค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลักๆอะค่ะคุณหมอจริงๆแล้วมันจะขึ้นอยู่กับอะไรหรืออายุไหมคะหรือว่าผิวหนัง
ครับหลักๆก็คือขึ้นกับคุณภาพของผิวหนังนะครับว่าคุณภาพมีผิวหนังของผิวหนังก่อนดูดเนี่ยมีความหย่อนคล้อยไหมนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นกับปริมาณไขมันที่ดูดนะถ้า คนไข้ที่มีไขมันสะสมที่เยอะมากๆนะครับการที่ทำ J Plasma นี่ก็จะช่วยในส่วนของการทำกระชับร่วมด้วยนะครับใช่
อืมค่ะทุก
โอเค เพราะ
นะครับ
คน
ฉะนั้นก็คือทุกคนต้องมั่นใจได้เลย
อืม
J Plasma ต้องเป็นเครื่องที่เขาตอนนี้เขาเคลมว่าเป็นเครื่องยกกระชับที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ก็คือเป็นพลังงานที่อาจจะแรงมากที่สุดแล้วก็เหมาะสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาผิวค่อนข้างเยอะ
ใช่ ผิวเยอะผิวย้วยใช่แล้วก็ดูดไขมันเยอะนะครับ
เนาะ
ค่ะ
ใช่
อย่างในเคสนี้เนาะคนไข้ดูดทั้งขาทั้งแขนแล้วก็มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะแนะนำเป็นตัว
ใช่ ใช่
J Plasma ที่จะเห็นผลลัพธ์ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เนาะโอเค
ใช่
อืม
นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือจะเห็นได้เลยว่าตัว J Plasma เนี่ยเป็นในส่วนของการยกกระชับได้ดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูหน่อยดีกว่าว่าตัว J Plasma หน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ไอสีม่วงๆมาแล้วเนาะ
อันนี้ สีม่วงๆ
ถ้าทุกคนเห็นเนาะว่าหัวสีม่วงๆเนี่ยอันนี้คือหัวของ J Plasma
ค่ะ
ข้อเด่นของมันคืออะไรดีกว่าแบบจุดเด่นของมัน จริงๆในเครื่องนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเวลาปล่อยพลังงานออกมาเนาะตรงปลายหัวเราจะเห็นเลยเนาะคุณหมอว่ามันจะมีเป็นเหมือนพลังงานเหมือนไฟฟ้าใช่ไหมเป็นคลื่นนิดหนึ่ง
ใช่ครับ เป็นคลื่นออกมาแล้วก็มีแก๊สออกมานะครับใช่
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้แหละมันจะทำให้ผิวหนังเรากระชับได้ดีที่สุด
ครับ ใช่ครับคือนอกจากกระชับแล้วนะก็คือยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังร่วมด้วยนะครับทำให้ผิวเรากลับมาย้อนวัยนะครับก็คือทำให้เหมือนกับย้อนอายุไปอีกนะครับใช่
อืมค่ะ อ๋อ อืมค่ะหมอแล้วตัวเจพลาสมาเนี่ยทำได้เฉพาะแค่ที่ขาอย่างเดียวไหมคะ
สามารถทำได้ทุกบริเวณนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนียงกรอบหน้าแก้มคอแขนหรือว่าท้องนะครับแล้วก็ขาก็คือทุกบริเวณในร่างกายเลยนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะคุณหมอก็คือสามารถถ้าคนไข้บางท่านที่บอกว่าอ๋อไม่ได้มีไขมันเยอะแต่ว่าอยากทำกระชับตรงเนี้ยคุณหมอนนท์คะเราสามารถทำเพื่อกระชับอย่างเดียวได้ไหม
ได้ครับก็คือค่อนข้างที่จะเหมาะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยแต่ไขมันไม่ได้เยอะนะครับการทำเจพลาสมานี้จะทำให้ผิวหนังกระชับขึ้นมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่าคนไข้ที่ไม่มีความรู้เลยคุณหมองั้นขอไม่ดูดไขมันได้ไหมคะขอใช้แค่เครื่องยกกระชับอันเนี้ยได้เลยไหมอย่างเดียวตัวเดียวโดดๆ
ครับสำหรับการทำแบบนั้นนะครับก็คือจะทำให้ก็คือเราเห็นผลได้ไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าการทำเนื่องจากว่า
ค่ะ
เรามีไขมันสะสมอยู่ใช่ไหมครับแต่เราไม่ดูดไขมันออกนะครับก็คือผิวจะตึงขึ้นจริงครับแต่สัดส่วนของขาหรือว่าที่ทำการดูดหรือแขนต่างๆนี้ก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อืม ค่ะ อื ม ค่ะอ่า
นะครับ
ค่ะคุณหมอถ้าพูดถึงเรื่องการยกกระชับขออีกหนึ่งคำถามค่ะคุณหมอถ้าสมมติว่าบริเวณหน้าอกของสาวๆที่เขาอยากจะ ให้มันกระชับขึ้นเนี้ยตัวเจพลาสมาสามารถทำได้ไหม
สามารถทำได้ครับก็คือสามารถทำได้ทุกบริเวณในร่างกายเลย
อ๋อ อ๋
นะครับ
ก็คือปลอดภัย
อค่ะ
ปลอดภัยครับใช่
อื มค่ะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสาวๆท่านไหนหรือว่าหนุ่มๆท่านไหนที่มีความไม่มั่นใจในเรื่องของการ
นะครับ
สัดส่วนนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอนนท์ได้เลยที่ Laferlyclinic ทุกสาขานะคะคุณหมอนนท์เนี่ยใจดีมากนะ
โอเค เนาะ
ลูกค้าหลายคนบอกว่าคุณหมอนนท์นะใจดีมากแล้วก็ให้คำปรึกษาครบทุกเรื่องทุกขั้นตอนนะคะทุกคน
สงสัยตรงไหนไม่ต้องกลัวว่าคุณหมอจะแบบอุ๊ยกลัวถามเยอะอะไรหรือใช้เวลานานหรือเปล่าถามมาได้เลยคุณหมอเราอยากตอบพร้อมตอบคำถามเนาะคนไข้จะได้ไม่ต้องมีข้อกังวลใดๆ
อืม ค่ะ โอเค
เดี๋ยวก่อนไปเนาะเมื่อกี้ถามในเรื่องความรู้แล้วมา recap ผลงานก่อนหลังกันดีกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้คือผลงานของคุณหมอนนท์ค่ะหลังจากที่คนไข้ดูดไขมันเหมาขาไปใน iPad คือภาพก่อนทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอันนี้คือหลังทำทันทีที่เห็นอยู่นี้ค่ะผิวคิดว่า
ค่ะ โอ้
firm แล้ว
อืม
หลังจากนี้1เดือน3เดือนเดี๋ยวผิวมันจะแน่นจะฟิตจะ
ค่ะ อ่าใช่
firm มากกว่านี้อีกเนาะคุณหมอ
ใช่ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะขามันเล็กลงแต่มันเป็นขาเล็กลงที่สวยอะคุณหมอ บางที่เคยเห็นเล็กแต่มันดูผอมดูแห้งไปหมดเลยจริงๆอันเนี้ยคุณหมอมีเทคนิคพิเศษไหมในการปรับรูปขาให้มันสวยงาม
อืม ค่ะ
ครับเทคนิคของ Laferlyclinic นะครับคือจะเป็นในส่วนของเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าเป็นElegant Body Sculpting นะครับ
Sculpting ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องการปรับสัดส่วนเนาะไม่ต้องห่วงว่าดูดไปเฮ้ยขามันจะดูเท่ากันไหมดูแห้งดูผอมเกินไปไหมคุณหมอนนท์เนี่ยแหละหรือว่าเทคนิคดูดไขมันของเราคือเราจะปรับเป็นเฉพาะจุดเลยเราดูเป็นส่วนต่อส่วนเท่านั้นมันจะทำให้ขาเราออกมาสวยและสมส่วนกับ
อืม
body ในส่วนอื่นๆด้วยเนาะคุณ
อ่
ใช่ครับ
หมอเนาะ
าโอเคค่ะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ